ทำแล้วขายของดีเงินเข้าปังๆ แนะนำเคล็ดลับการบูชาองค์พระพิฆเนศด้วยการสรงน้ำพระองค์ท่านด้วยน้ำปัญจอมฤตทั้งห้า ในทุกๆวันนะคะ หากทุกท่านสะดวกสามารถสรงน้ำองค์พระพิฆเนศด้วยนมจืดหรือนมถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ หากท่านใดไม่สะดวกที่จะทำทุกวันนะคะ บิวก็มีชุดสรงน้ำด้วยน้ำปัญจอมฤตทั้งห้านะคะ ที่ใช้ทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะ บิวจะมีน้ำมนต์อมฤตน้ำมนต์พิธีศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกท่านไปหนึ่งขวดนะคะ ให้แบ่งออกมานิดนึงนะคะ ใส่ในพานนี้ไว้สำหรับสรงน้ำเป็นน้ำสุดท้ายค่ะ และน้ำแรกที่เราจะสรงนะคะ ก็จะเป็นน้ำมนต์พิธีศักดิ์สิทธิ์ขวดนี้ค่ะที่เหลืออยู่ ตามด้วยนมค่ะ ตามด้วยเนยนะคะ หากท่านใดเนยยังไม่ละลายนะคะ ให้เติมน้ำร้อนไปนิดนึงแล้วคนนะคะ เนยก็จะเป็นน้ำค่ะ เนยนมพระองค์ท่านโปรดปรานมากนะคะ ทำแล้วเป็นสิริมงคลดีกับตัวมากๆ ต่อไปน้ำกุหลาบนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งทิพย์มงคลค่ะ เมื่อสรงน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะล้างพระองค์ท่านด้วยน้ำมนต์พิธีศักดิ์สิทธิ์ที่เราแบ่งมาไว้ในตอนแรกนะคะ เมื่อสรงน้ำพระพิฆเนศเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกท่านมาอยู่เบื้องหน้าของพระองค์ท่าน สวดมนต์ขอพรพระองค์ท่าน ทำแบบนี้แล้วจะขายของดีเงินเข้าปังๆแน่นอนค่ะ